ต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Talk
Action สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
โอเค
Let's Talk Special นะครับ
เอเชีย
ก็เป็นอี
ที่
พี ที่สองของ SERIES HORROR เราจะกลับมาหลังจากห่างหายไปนาน
น่าจะประมาณห้าเดือนได้นะจากที่ที่เป็นภาคโคกะที่เราทำอันนี้ก็มาต่อกับภาครุ่นลูกของไรกะเลยเนาะก็คือเรียงมาเลยว่ามีตัวอะไรบ้างทุกตัวที่อยู่ใน
เออ
SERIES
โอเคงั้นมาที่ตัวแรกเลยนะครับ
อัส ดับ
อัสดับ
ดับ อ่านว่าอัดดับเลยป่ะหรืออัสดับอะไรอย่างนี้ป่ะถ้าเป็นตามญี่ปุ่น
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวอ่านให้อัสดับบุ
ประมาณนั้น
อัสดับบุ อัสดับไปแหละ
ใช่โอเคตัวนี้มันก็คือเป็นเขาเรียกว่าถ้าต้นจริงแล้วก็เป็นเหมือนปลาทองป่ะปลาทองตัวยักษ์แล้วที่เฮอร์เลอร์แล้วก็ประมาณนั้นป่ะถ้าจำไม่ผิด
อ่าเริ่มแรกฉากแรกที่ปรากฏตัวมามันเป็น horror ที่อยู่ในฟอสซิลที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์
อ๋อไอที่มันมันมันเป็นเหมือนยามป่ะเฝ้ารักษาความปลอดภัยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นรูปร่างจากทางซ้ายมือเลยนะว่าลักษณะปลาทองประมาณนั้นอืมอันนี้ก็คือเจอ
เออใช่ใช่ โอเค
มายุริในตอนแรกใช่ไหม
เปิดตัวไลกะ แล้วก็เจอมายุริ
อืม เจอมายุริครั้งแรก เพราะว่าไอ้นี่มันมันไล่มายุริมา
ใช่โอเค
ไอตัวนี้มันมีพลังอะไรนะถ้ามันมันปลาอะไรสักอย่างปะเป็นเป็นน้ำอะไรอย่างงี้ปะ
เออเหมือนจะเป็นก้อนน้ำอะไรสักอย่าง
เป็นฟองอากาศอืมก็เป็น
แต่ว่า มีแต่ว่ามี damage ที่แรงมากแต่ว่าก็อย่างว่าตัวแรกเปิดตัวไลกะก็เจ๋งเกิน
เออ
ชนะแบบถือปอกดาบด้วยคือแบบโอ้ไม่มีความสะบัดสะบอมอะไรเลย
ถ้าในถ้าในแบบคิดว่า moment เริ่มต้นตอนแรกกับตอนที่เป็นโคกะ คิดว่ามันมันเหมือนกันปะหรือว่ามันต่างกันปะ
ไลกะ โอพีกว่า
ระหว่างภาคไรกับ
รู้สึกว่าไลกะ
เออ
โอ พี กว่า
คือเหมือนโคกะตอนแรกมันยังแบบโดนอัดบ้างอะไรบ้างปะถ้าจำไม่ผิดโคกะเหมือนจะโดนเตะโดนอะไรบ้างนิดหน่อย
อาจจะเพราะว่าตอนแรกของโคกะมันมีเรื่องของตัวนางเอกด้วยที่ต้องปกป้องมันก็เลยกลายเป็นว่าโคกะมันถูกละความสนใจไปคือไม่ได้สนใจการต่อสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือก็ต้องปกป้องผู้ต้องปกป้องคนด้วยมันก็เลยทำให้ดูอ่อนแอแต่ว่าไลกะนี่คือซัดเต็มเต็ม
สุดมาก โอ พี สุด
ใช่
ๆตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เอสตา
เอ็กซ์ตา
จะเอ่ออ่านญี่ปุ่นเนี่ยแหละเอ็กซ์ตา อันนี้มันเป็นเหมือน
ก็คือเอ็กซ์ตาเอ็กซ์เตอร์เอ็กซ์เตอร์
เป็น เอ็กซ์ตาเอ็กซ์ตา
เออ
โอเคก็คือเป็นเหมือน
เป็น horror รูปร่างแมลง
อืม คล้ายๆแมลงตาเดียวนะ แล้วก็มีแบบ
เอ่อเออเป็น horror ที่แบบเหมือนแมลงปีศาจ
ประมาณ พลังมันคืออะไรนะตัวนี้
เหมือนสลายตัวเองเป็นแมลงแล้วก็ไป
จำจำ
เหมือนโจมตีคนโจมตีศัตรู
อ๋อเหมือนเป็นแมลงแบบ แบบ เขาว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นร่างย่อยๆหลายๆตัวแล้วก็แบบไปรุมโจมตีประมาณนั้นแล้วค่อย
เออเหมือน
มารวมร่างใหญ่อีกทีหนึ่งประมาณนี้
เหมือนคาซึยุในนารูโตะไอไอไอทากอะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นการปรากฏตัวของอสูรมาไค แห่งเงา ก็คือโคร
ที่ตอนนี้เขาไปเล่นหนังอีกเรื่องหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เป็นสีฟ้าคิราเมเจอร์ครับผม เป็นสีน้ำเงินคิราเมเจอร์
ล่าสุดเป็นคิราเมเจอร์ เออก็ดูอยู่อีกสไตล์หนึ่งดี
อืมอย่าลืมไปติดตามนะพี่แกดูดูหล่อขึ้นเยอะเลย ขายให้ขายให้
เออ
ต่อไป
โอเค
ซักคิวบัส
เขาเรียกว่าอะไรเป็น แม่นาง
อ่า
ด้านแฟชั่นดอกไม้
ก็คือเป็น horror ที่มี เป็นเหมือนกับ อยู่ในร้านดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่ชอบดอกไม้แล้วก็
อืมเหมือน
โจมตีปุ๊บตายกิน
แต่ตัวนี้ตัวนี้เขาทำ art art สวยนะ สวยมากเลยชุด ทำสีสวย
มีต้นแบบมาจากพวก พืช แนวแนวพืชเลื้อยอ่ะ
ตัวนี้ความสามารถพิเศษก็คือเหมือนแบบแส้ดอกไม้อะไรอย่างนี้ป่ะ
ก็คืออาวุธเป็นพวกเถาวัลย์อะไรเงี้ย เป็นใบไม้โจมตีใส่ตัวนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่
อีกชิน อีกตัวหนึ่งตัวต่อมา
อีจิ
อันนี้จะเป็น
อืม
เหมือนในโรงหนังฉายป่ะฉายฟิล์มสมัยก่อน
ใช่มันก็คือเหมือนกับ อันนี้เราจะถ้าเกิดได้ดูตอนนี้นะเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ใน หนังเรื่องแบบพวกอะไรแฟนทอมนะอะไร หนังเก่าๆอ่ะ หนังซอมบี้อ่ะ
อ๋อ The Phantom The Phantom Opera ล่ะ
เออ Phantom of the Opera เนี่ยนะนะคือมันเป็นหนังแบบ โบราณเลย ซึ่งไอตัว horror ตัวเนี้ย
อืมเป็น
มันคือ
เป็นหนังละคร
คนฉายหนัง
มันก็คือเหมือนอยู่ในยุคธุรกิจการฉายหนังฟิล์มมันก็แบบเริ่มไม่นั่นแล้วเนาะก็แบบไม่ได้ความนิยมแล้วอะไร
ใช่ เป็นเหมือนมันเริ่มซบเซาแล้วมันก็แบบ ลอกลวง พยายามจะ
อืม
ทำให้คนมัน เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาละเอาละ
โอเค อันนี้มันก็เหมือนล่อลวงคนมาดู ดูหนังตอนฉายแล้วก็เหมือนแบบถูกดูดเข้าไปในโลก
คน คนที่ดูหนังก็จะอยู่ในหนัง
ใช่ก็เหมือนถูก ตอนในหนังรู้สึกมันจะเป็นแนวซอมบี้ป่ะแล้วก็ไล่ล่าคน
ใช่ใช่
ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็แบบ ถูกกินเข้าไปประมาณนั้น
คือถ้าเกิดดูอันเนี้ย แทบจะปิด
เออไม่น่ากลัว
แทบจะปิดเลยกลัวโดนดึงเข้าไป
ไปตัวต่อไปเอ้ย
สเตลล่าอ่า
โอเคอีกตัวหนึ่งที่เป็นนักแสดงชาวฝรั่ง
เรา
ตัวนี้
จะคุ้นหน้าเขามากๆนะครับผม
น่าจะ ถ้าใครได้ดูนะอีกภาคหนึ่งก็น่าจะคุ้น
อ่าเดี๋ยวค่อยบอก ภาคหนึ่งเดี๋ยวค่อยบอก
เคยกันดี
ก็สำหรับสเตลล่ามันคือ เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรท้องฟ้าจำลองอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เกี่ยวกับ
คนที่เชื่อมั่นคนที่เชื่อมั่นศรัทธาในดวงดาว
ดวง
ซึ่งตัวของสเตลล่าเนี่ย ในร่างเฮอร์เลอร์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเป็นเศษดาวเคราะห์ แต่จะเราจะสังเกตได้ว่าภาคเนี้ยตัวเฮอร์เลอร์ตัวชุดมันอ่ะจะมีแบบพวก แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เพื่อเพิ่มลูกเล่นเข้ามาแหละ
ใช่
จากอันภาคก่อน
อืม
แต่เขาเรียกว่าอะไรชุดชุดพวก horror เขาก็ทำดีนะพวกพอป คนสร้างชุดเขาก็แบบเออจินตนาการดีอะ เป็นแบบอีก
รู้สึกจากที่ไปดูวิดีโอมา
ล้ำๆดี
ในงานแบบพวก กาโลคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ชุดเฮอร์เลอร์ที่เอามา
อืม
เอามาใช้เอามาแบบตั้งโชว์บ่อยที่สุดคือซาจิแพงมากๆที่จะสร้างขึ้นมา
โอ้แพงชุด ชุดหนึ่งก็แพงอะ
ใช่
ไอ ตัวสเตลล่านี่พลังมันคือก็คือเหมือนดวงดวงดาวล่อลวงอะไรเงี้ย
ใช้ดวงดาวโจมตีอ่ะใช้เหมือนเป็นสะเก็ดดวงดาวอ่ะ
สเตล
ปล่อยออกมาจากมือแล้วโจมตีซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างตึงมืออยู่เหมือนกันแล้วเราจะคุ้นหน้านักแสดงฝรั่งคนนี้มากๆถ้าเกิดเราได้ดูไปเรื่อย
กดกวน จำหน้าคนนี้ไว้
ๆโอเคไป
แต่เขาจะเปลี่ยนลุคเขาจะเปลี่ยนลุคไปนิดหน่อยนะ โอเค
อีโกลิส
เซ ไซเลน
อีโกไซเรน อีโกไซเรนหรือว่ากระดิ่งลม
ก็คือก็คือเหมือนอีกตอนหนึ่งที่เรียกว่าถ้าใครดูก็น่าจะค่อนข้างซึ้งพอสมควรเพราะว่าตัวตัวที่เป็นร่างของฮอลเลอร์ ลุงคนเนี้ยก็คือแบบเหมือนตั้งแต่เด็กก็คือรู้จักกับไลกะมาก่อนแล้วก็แบบเหมือนเป็น เหมือนเป็นลุงใจดีคนหนึ่งอ่ะที่แบบ
อืม
ไลกะรู้จักตอนเด็กแล้วเขาก็เคยให้เหมือนให้กระดิ่งกันไว้ป่ะถ้าจำไม่ผิดเหมือนให้กระดิ่งอันหนึ่งไว้
ใช่
เหมือนกิจการมันอาจจะแย่หรือว่าอะไรสักอย่างอะจำจำไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน
เหมือนกับว่ามัน หาคนสืบทอดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตพ่อที่เหมาะสมด้วยไม่ได้
ใช่ มันก็เลยกลาย
เพราะว่าตัวเขาเอง อืมตัวเขาเองมันมีลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเขายังแบบ ก็เหมือนยังไม่มั่นใจในตัวลูกศิษย์คนนี้ว่าแบบจะรับช่วงต่อได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบตัวเองต้องมีชีวิตต่อไปอ่ะอืมประมาณนั้นว่าแบบ
ใช่
เพื่อให้ ไอศิลปะแบบเนี้ยไอแก้วหลอกแก้วอย่างเงี้ยยังยังอยู่ต่อไปได้เขาก็เลยแบบ
อืม
เพอร์เลอร์ก็เลยเข้าแบบเข้าสิงเรียบร้อย
ใช่
อืมประมาณนั้น
เมื่อคนมีความปรารถนาความทุกข์เฮอร์เลอร์จะมา
แต่ตัวนี้พลังก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากนะก็คือแค่แบบสู้เฉยๆไม่ได้มีพลังที่แบบพิสดารอะไรเท่าไหร่
อืมมีอาวุธเอาไว้สู้เฉย
อืมไม่ไม่ได้มีพลังแบบยิงอะไรพิสดารขนาดนั้น
ๆโอเคป้าย อันนี้เราจะข้ามมาที่ อินโซล่ามันคือเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเป็น horror ตัวที่ร้อยพอดีของไลกะ ซึ่งหลังจากที่ไลกะมันสู้ในหอคอยไอ้สปิริตอะไรของ ผู้สืบทอดกาโร่ในหอคอยนั่นเขาเรียกว่าจุดเช็คอิน
เอ๊ะ เหมือนเป็นแบบตัวเชเอ็นเล็กน้อยตัวที่ร้อยอะไรประมาณนั้น
เขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินที่แบบว่าเราจะได้ สืบทอดกาโร่จริงๆหรือไม่ แล้วเราก็จะได้โกเทนมาขี่
อืม ก็คือตัวนี้กิมโซล่าก็เกิดเป็นตัวพิเศษตัวที่ร้อยของไลกะเพื่อเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงแล้วก็ได้โกเทนมาประมาณนั้นเหมือนเป็นตัวแบบ
ใช่
ตัวที่ร้อยตัวพิเศษ
ตัวนี้ไม่ได้เก่งอะไร
อืมเหมือนเป็นตัวผ่านไม่ใช่
ใช่ตัวที่ร้อยเช็คอิน
ช่างมันผ่านมัน
ตัวเช็คอิน
เราเรียกว่ามันเป็นตัวเช็คอินแล้วกันตัวที่ร้อย
เออ
โอเค ไปที่ตัวต่อไป โอเค
อี พี ที่แปด Doritos ชื่อตอนก็คือครอบครัวมันเหมือนกับเป็นบ้านที่แบบว่าคนในครอบ
เขาเรียกว่าอะไรก็ อืม
คนในครอบครัว มารวมตัวกันอะไรเงี้ยมันคือความปรารถนาที่อยากให้คนในบ้านอยู่ด้วยกัน ไม่แยกจากกันไปไหนอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้สนใจถึงแบบ
ความเป็นจริงอะไรเงี้ย
ประมาณว่า เออแค่เป็นอุดมคติพูดง่ายๆที่ให้ทุกคนมาอยู่รวมกันแต่ว่าไม่ได้ผลผลผล
ใช่ แบบว่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาในบ้านเนี้ย
เหมือนตอนแรกที่น่าจะเป็นผู้หญิงปะผู้หญิงที่แบบฝนตกหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ เข้ามาในบ้าน
อันนี้จำไม่ได้เลยจำได้แค่ว่ามันนั่งรวมกันในบ้านแล้วก็แบบเหมือนกับทุกคนในบ้านอ่ะ พยายามปกป้องบ้านหลังเนี้ยปกป้องความสัมพันธ์นี้ไว้อ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ horror
มันเหมือนเป็นการหลอกจิตใจมนุษย์ที่แบบครอบครัวให้ดูอบอุ่นแล้วก็แบบ แล้วก็จับกินประมาณนั้นนะความรู้สึกที่ดูอะ
อืมค่อนข้างไอ้นี่นิดนึง
เออ
ตอนนี้จำไม่ได้เลยจริง
ตอนนี้รู้สึก มันจะเป็น หม้อปะหม้อต้มปะ หม้อไอ้หม้อต้มใหญ่ๆอะแล้วแบบพอเหมือนแบบคนเข้ามาแล้วแบบพูดคุยกันแบบเออมีความสุขจังเลยนะแบบอยากให้อยู่ให้กันตลอดไปแล้วก็
ๆอ่ามัน
พอมันพูดถึงประโยคนึงที่แบบว่า อยากให้เอ้ยอยากอยากจับกินจังเลยแบบดูมีความสุขอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็ลงหม้อเลยอะ โคตรแบบเป็นอีกตอนที่แม่งโหดอยู่เหมือนกันนะ
เออ ค่อนข้างน่ากลัว
ก็คือรูปร่างเป็น horror มันจะเป็นแบบเป็นปราสาทแบบเป็นบ้านเก่าๆเนาะแบบเหมือนเป็นห้องฟางของญี่ปุ่นเขาอะประมาณนั้น
เออก็คือเป็นบ้านโบราณของญี่ปุ่น
Delicious โอเค โอเค
โอเค ต่อไป
อีกตัวหนึ่งอิซรี่
อีพีที่เก้าชื่อตอนว่าการเลี้ยงดูซาลี่
น่ารักใช่ไหม เอาจริงๆไงตอนเนี้ยตอนแรกถ้าคนดูแรกๆอาจจะถูกหลอกว่าไอตัว Horror อาจจะเป็นผู้หญิงป่ะ ถ้าเราดูตอนแรกๆเราจะคิดว่าผู้หญิงอะเป็น
ใช่
Horror แต่มาเฉลยตอนหลังก็คือ
จริงๆแล้วไม่ใช่
ไอ้นี่แหละ Horror
มันคือ การเขาเรียกอะไรการเลี้ยงดู ร่างมนุษย์อะ
เหมือนดูจนฟักเป็นตัวคนอะไรเงี้ยแบบ เลี้ยงดูตั้งแต่แบบ ยังเป็นตัวอ่อนหรือว่าโตมาแบบ เป็นร่างคนใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดตอนเนี้ย
คือตัว Horror จริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะมันอยู่ในตัวผู้หญิง
อืม
เสร็จแล้วพอ Horror เจอผู้ชายคนนี้มันก็เลย เข้าไปอยู่ในร่างของผู้ชายโดยที่พยายามที่จะ เหมือนเลี้ยงดูรักษา ร่างของผู้หญิงไว้อะ ก็ค่อนข้างโรคจิตก็คือเป็น
อืม
Horror ที่เก็บสะสมร่างผู้หญิงซึ่งเราเปิดมาตอนแรกอะเราจะเห็นก็คือ คิดว่าผู้ชายคนนี้มันถูกหลอกแต่จริงๆอะ ไม่ใช่มันคือ Horror
ก็ตอนหลังก็จะรู้เอง
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเราดูจนมาถึงกลางตอนเนี่ยเราจะเห็น รูปที่มันถ่ายเก็บไว้ก็คือมันฆ่าผู้หญิงทุกคนแล้วมันก็ถ่ายเก็บส่งก็ค่อนข้างที่จะจิตเลยแหละ
เป็นตอนจิตจิตหลอนๆอีกตอนหนึง
ตอนต่อไป
ค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับตอน นักวาด
คาริคาทวน
ใช่ไหม ก็คือเป็นตอนเกี่ยวกับนักวาดการ์ตูน
ก็คือเป็นเรื่องของในยุคที่หนังสือการ์ตูนมัน ไม่ได้รับความนิยมแล้วก็ บก.ก็เครียดจัดอยากให้คนกลับมาอ่านหนังสือการ์ตูน
มันอยู่ในช่วงที่การ์ตูน น้อยเรื่องที่แบบ จะดังอ่ะ ก็คือมีแบบมีแบบ มีแค่ไม่กี่เรื่องอ่ะหัวเรื่องที่แบบหัวหลักที่จะดัง คนนี้เขาก็เหมือนแบบเหมือนอยู่ในช่วงแบบเหมือนตกอับหน่อยๆด้วย
ซึ่ง สำหรับคนที่คิดว่าจะเป็นนักเขียนมันคือสิ่งที่ต้องเจอ
ถ้าสำหรับคนที่ดูตอนนี้ก็น่าจะแบบ เข้าใจความเป็นนักเขียนอยู่ขึ้นมาพอสมควร
มันคือโลกที่แบบนักเขียนต้องเจอแต่ว่าเราแบบ คือเราเป็นคนอ่านการ์ตูนอะเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเจออะไร เขาต้องเจออะไรบ้าง
ค่อนข้างเป็นโลก เป็นโลกที่โหดร้าย สำหรับนักการ์ตูนมืออาชีพนะต้องย้ำว่า ต้องเป็นนักนักเขาเรียกว่านักการ์ตูนมืออาชีพการทำนักเขียนเป็นอาชีพเลยอ่ะแบบไม่ใช่แบบ
อาชีพนักเขียนอ่ะ
ฟรีแลนซ์เออแบบพวกอาจารย์โอดะหรือว่าโตยาม่าอะไรเงี้ย อันนั้นคือเขาเป็นเป็นอาชีพจริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นแบบ เป็นคนวาดการ์ตูนอะอย่างอย่าง หลายคนอาจจะเป็นนักวาดการ์ตูนเฉยๆหรือว่าอะไรเงี้ย แต่นี่คือแบบเป็นอาชีพชีวิตเขาเลยอะพูดง่ายๆมันก็เลย
อืม
ซีเรียส เพราะว่าถ้าเขา ตรงเนี้ยเขาไปต่อไม่ได้อะชีวิตเขาก็คือจบเลยนะแบบ ทำอะไรอย่างอื่นก็แบบไม่ได้เลยประมาณนั้นก็เลยเกิดเป็น horror
ซึ่ง สำหรับอาชีพนักเขียน นักวาดการ์ตูน มันจะมีคำหนึ่งที่คุณจะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้
อืม อืม
วันส่งต้นฉบับ อ๋อ
เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คุณจะเป็นก็ ต้องคิดดีๆอ่ะคุณต้องเก่งจริงเจ๋งจริงอ่ะ อาชีพนี้ไม่งั้นอยู่ยาก
แต่ถ้าเกิดเราดูการ์ตูนญี่ปุ่นคนส่วนใหญ่ ในการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะผมอยากเป็นนักเขียนครับ
อืม มันก็ดูจินตนาการดีอะนะถ้าไม่นับเรื่องการแข่งขันอะ ก็ดูเป็นอาชีพที่ ดูน่าทำดีถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดว่าคุณต้องเป็นที่หนึ่งเหมือนอาจารย์โอดะอะไรเงี้ย เออเป็นแค่นักเขียนการ์ตูน ได้ก็โอเคโอเคตอนนั้น อีโจล่ะ
เราข้ามมาถึง อี พี ที่สิบสี่เลยชื่อตัวนี้ชื่อว่าอิโดราเป็น horror ที่
เหมือนมันเจอมายูริใช่ไหมตอนเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอยู่ในห้องอะไรสักอย่างแล้วแบบ
ใช่ คือมันเป็น horror ที่เป็นไล่ล่าพยายามจะดึงมายูริเป็นพวก
เหมือนหลอก เออใช่ถ้าจำไม่ผิด
ซึ่งสำหรับ horror ตัวเนี้ย ตัวร่างมนุษย์มันอะ คือผู้หญิงที่แบบค่อนข้างสวยเลยนะใส่ชุดสีขาว
ตัวนี้ก็จำไม่ได้อีกแล้วว่าพลังคือ
หยุดเวลา แนวแนวพาไปอีกมิติหนึ่งเพื่อต่อสู้เป็นมิติของที่กาลเวลามันจะแบบเป็นไปตามดั่งใจมันมันก็หยุดตอนที่มัน ตอนมายุริอยู่คนเดียวอ่ะมันก็หยุดเพื่อจะคุยกับมายุริซึ่งตอนนี้มันก็จะเปิดเผยว่าตัว
อืม ช่วงเวลา
มายุริเนี่ยคืออะไรกันแน่
โอเค
โอเค
มาที่ตัวต่อไป
ข้ามมาตอนที่สิบหกโอฟลัด
ฟันเนสเนส
โอฟลัด
โปรฟัส
ชื่อตอนภาษาไทยก็คือการกรีดร้อง โดย horror ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับ นักธุรกิจเกี่ยวกับพวกมายากล พวกแบบ
เหมือนเป็นนักนักโชว์อะเป็นผู้หญิง
เอ่อเหมือนกับเป็น
การแสดงโชว์
มาเสนอ เครื่องเล่นแนวแนวมาเสนอเครื่องเล่นเกี่ยวกับให้คนมันกรีดร้องคล้ายๆเครื่องเล่น โฟร์ ดี ห้อง โฟร์ ดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งคนที่เข้าไปในห้องใน กล่องนั้นในห้องนั้นก็คือจะได้รับผลจริงๆเล่นจริงเจ็บจริงยิ่งกว่า
อ๋อจำได้ละ
โฟร์ ดี ที่เราซื้อตั๋วเข้าไปแล้วมันจะพาเราเข้าไปในห้องไปนั่งเก้าอี้แล้วก็จะมีจอใหญ่มี เหมือนกับเป็นเอฟเฟกต์พวกน้ำพวก
แต่
ลมอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในนั้น
แต่ แต่อันนี้มันมัน
รับจริง
มันยิ่งกว่านั้น
อันนี้รับจริงๆซึ่งในร่างมนุษย์นี่ก็จะเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดเหมือนกับนักมายากลประมาณนั้นโอเค
คือแม่ของ โอเคตัวนี้ไม่มีอะไรมาก
ตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นมือเหมือนกัน เพราะว่าการที่เราอยู่ในกล่องนั้น ไรกะก็คือตัดสินใจว่าจะไปอยู่ในโลกของมันแล้ว ซึ่งโลกของมันมันจะทำอะไรก็ได้ แต่สุดท้ายก็ชนะได้อยู่ดี
ใช่เพราะเขาคือ
พระเอก
พระเอก โอเคมาถึงอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบมากลาเทล
โอเคเราข้ามมาถึงตอนที่สิบแปด ตอนที่สิบแปดเราจะพบกับลาเทล ลาเทลก็คือ เป็นเหมือนกับอัศวินมาไคที่ต้องสาป แล้วก็จะเป็นตอนแรกของการเปิดตัวของนักบวชมาไคหญิงชื่อว่าจาบี จะเรียกนักบวชมาไคหญิงก็แต่จาบีจะเป็นนักบวชมาไคที่สายสูงขึ้นมาอีก กว่านั้นอีกอะ
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบอัศวินมาไค
ซึ่งในส่วนของลาเทลมันคือนักบวชเอ้ยมันคืออัศวินมาไคที่ต้องสาปเขาเรียกอะไรเหมือนถูกเกาะกลืนกินอะไรอย่างเงี้ยมั้งซึ่งนักบวชมาไคที่ต้องสาป ก็เหมือนกับเป็น horror ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็เลยถูกหมายจับให้กำจัด
แต่พลังก็ไม่ได้ไม่ได้มีพลังแบบ over scale อะไรมากใช่ปะ
ก็คือนักบวชอะไร เอ้ยมันก็คืออัศวินมาไคอ่ะ อัศวินมาไคทำอะไรได้ก็คืออาวุธต่อไป อี พี ที่ สิบเก้า สิบเก้าคือ
That is
อาบิสกอร์
God ก็คือเหมือนเป็น เสียงบรรเลงดนตรีประมาณนั้น
ชื่อตอนคือ ชุดนักดนตรีหรือว่า conductor
เหมือนเขาจะคุมพวกระดับเสียงความแบบ บันไดเสียงประมาณนั้นนะ
ใช่
คุมจังหวะของทั้งวง ถ้าคนได้เคยดูกันนะ ที่เห็นสะบัดสะบัดไม้ไปมา
เอ่อที่
อันนั้นคือต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้สะบัดมั่วนะเขามีจังหวะของเขา คือมันแบบ
ใช่
คนที่อยู่กับวงดนตรีพวกเนี้ยนั่นนะเขาจะรู้ระดับไหนควรอยู่แบบ อันไหนคืออันไหนอ่ะมันต้องแบบ คนที่อยู่กับดนตรีจริงๆอ่ะ อันนี้มันในตอนนี้มันเหมือนกับเล่นเพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน
ใช้ดนตรีล่อลวงคน
เขาเรียกอะไรอะ เออเราเราเราลองติดใจแบบเพราะเพราะบรรเลงไปให้คนเคิร์มประมาณนั้น
เออแล้วก็แดกแม่งเลย
เรียบร้อย
ฉากก่อนตายยังอยู่ในวงคอนยังอยู่ในวงไอ้นี่เลยออเคสตรา
เออ เออแบบจะเอาให้ได้ โอเคมาถึงอีก ตัวหนึ่ง ดูออกอ่ะ อ่ะว่าอะไรดี
เออยูออกตก ยูออก
ดูออกตก
ยูออก
ช่างแม่งอ่านยาก
ก็คือเป็นถ้าเกิดเรามองมันก็เหมือนกับมันจะเหมือนไอ้หุ่นใน
มาถึง
Ready Player One ด้วยอ่ะ
ใจแอนนะ
เออไอ้หุ่นใจแอนอ่ะเหมือนป่ะ
โคตรโคตรโบราณเลย
เหมือนป่ะล่ะ
<laughs> หุ่นใจแอน ขายอยู่ได้อยู่ไอตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นนัยยะแฝงด้วยว่าตกลงแล้ว horror มันเป็นสิ่งอยู่ที่ตัวพวกซากพวกพวกเหล็กพวกนี้หรือว่า สิงอยู่ที่ตัวผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็ควบคุม ไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ก็ตอนนี้เราก็ จะค่อนข้างงงเลยแหละเพราะว่ามันมีตัวละครที่เข้าข่ายอยู่สองตัว คือตัวนักเรียนหญิง
อืม
แล้วก็ตัวหุ่นที่อยู่ๆก็ขยับขึ้นมาได้เฉย
แต่ถ้าปกติแล้วก็คือ น่าจะอยู่ที่ตัวผู้หญิงอะ
ใช่ ซึ่งสุดท้ายหุ่นก็ถูกกำจัด
มันก็คือเหมือนเป็นคู่หูกันด้วยผู้หญิงกับตัวหุ่น ดูโอ ประมาณนั้น
คือเหมือนหุ่นยนต์เพื่อนรักอะไรอย่างนี้
ดูซะน่ารักเชียว
ตอนนี้ไม่รักแล้ว
เออโอเคมาถึง
ยี่สิบเอ็ด
เป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรเท่
แต่เหมือนเผ่าพันธุ์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่ง
จะว่าเป็นมาใครเอ้ยไม่ใช่จะว่าเป็น horror อสูรอะไรอย่างงี้ปะก็น่าจะเป็นอสูรไหมแต่ว่า
ไม่รู้มันรู้แต่ว่า เรื่องฝีมือดาบเนี่ย สูสีมาก
เอาจริงๆนะด้วยรูปลักษณ์ท่าทางฝีมือนะตอนแรกถ้าดูตอนแรกๆแม่งนึกว่าเป็นอัศวิน มาไคด้วยซ้ำเป็นอีกตัวหนึ่งที่เนื้อเรื่องค่อนข้างยาวนะ
ใช่ อุ้ยถ้าดูตอนนี้คือมันอะ
คิว
ฟันดาบกันทั้งเรื่องอะ
คิว อ๋อลืมบอกชื่อว่าชื่อโกกิตเหรอใช่ไหม
โกกิ แป้ง
แป้งโกกิแป้งโกกิ โอเคตอนนี้ ก็คือมาเจอกับไลกะเนาะมาเหมือนแบบเหมือนไลกะสู้อยู่แล้วก็คนนี้ก็มาแบบ ช่วยใน เจอพอดีอะมาเจอกันพอดี มากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่
น่ารักตัวเล็กน่ารัก
อืม เรียกว่า โหแต่ตอนหลังก็ไอ้นั่นเหมือนกันนะ มันเหมือนเป็นแบบ
ก็ค่อนข้างอีพิกเหมือนกัน
มันก็คือเหมือนเป็นการสร้างความหลอกลวงว่าไอ้ตัวนี้แบบเพราะว่าไอ้ตัวเด็กผู้หญิงคนที่เราเจอตอนแรกที่ที่อยู่กับ ไอ้ โกกิสเนี่ยมันก็เหมือนแบบสร้างมาเพื่อแบบหลอกอ่ะคือแบบไม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่ลูกจริงๆที่มันเคยพูดไว้ว่าแบบ เอ้ยแบบ อยู่ด้วยกันมา อะไรเงี้ย ตอนแรกมันเรื่องมันค่อนข้าง ซึ้งนิดๆแล้วก็ตอนหลังมาก็รู้ว่าแบบเออโดนโดนหลอก
แล้วก็อันนี้จะเป็นการปรากฏตัวของอีลิสซึ่งอีลิสจะเป็นตัวอะไรดูไปก่อน เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้ดูกันตัวต่อไป
เริ่ม เจียนด้า
เชียนด้า คือ horror ที่บทค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้จะเป็นตอนแรกที่ปรากฏตัวของ บุสุจิมะเอจิหรือว่า อัศวินมาไคแห่งกระดูกปีศาจกิรุ ซึ่งตัวเจียนด้าเนี่ยมันคือ Horror ในร่างผู้หญิง ที่ถูกตัวเอจิเนี่ยจับได้แล้วก็ เอามาเหมือนจะทำพิธีอะไรสักอย่าง ซึ่งก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของตัวอัศวินมาไค ตัวที่สามของภาคนี้ ตัวที่สี่เพราะว่า มีเลนปรากฏ เลปรากฏตัวมาก่อน โอเคมาต่อ โอเคนี่คือ อิลิส
บอสหน้าเดิมๆที่คุ้นเคยกันดี
ก็อิลิสก็คือเป็นเหมือนส่วนชิ้นส่วนของเมเซียทำให้มีรูปร่างคล้ายๆเมเซียนั่นเอง
ก็คือพลังก็คือคล้ายเมเซียของบอสภาคโคกะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็น
อืม
สเกลพลังที่เล็กลงมา เพราะว่าเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วน พลังก็คล้ายๆกันเนาะคล้ายๆเมเซีย
ซึ่งรูปร่างตอนแรกอ่ะจะเป็นเหมือนกับ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง งั้นก็ขอจบลงแค่นี้แล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
คล้าย
และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยเพื่อคุณไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร
ไว้เจอกันใหม่ยามว่างเมื่อไหร่ไม่รู้นะโอเคไว้เจอกันครับ
ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเราพร้อมจะอ่านทุกเมื่อครับผม
โอเคไว้เจอกัน
โอเค บ๊ายบายครับ
โอเคบาย